นี่ พออยู่กรมหลวงไม่มีแล้วนะไปไหน ไม่มี เดี๋ยวอะไรแก่นี่นะ ตาเจ็บลูก
คนเดียวกันนะ
นี้ท่านเดินทางมาถึงทางห้องประชุมแล้วนะครับหลังจากที่ได้ทักทาย นะครับผู้ใช้แรงงานที่อยู่ทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอช่างภาพได้ถ่ายภาพก่อนเพราะวันนี้ ทั้งสื่อมวลชนทั้งส่วนกลางที่มาจากกรุงเทพ สื่อมวลชนที่ประจำกระทรวงแรงงาน แล้วก็ผู้สื่อข่าวของจังหวัดสมุทรสาครของเราก็ดีนะครับวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุง
กับผมนายจุลพัฒน์แสงจันทร์ ผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสมุทรสาครนายจ้างลูกจ้าง และองค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรแรงงานระหว่างประเทศ ILO สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครหอการค้าจังหวัดสมุทรสาคร ยินดีต้อนรับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่กรุณามาตรวจเยี่ยมการทำงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดสมุทรสาครในวันนี้
ท่าน ผู้ประกอบการธุรกิจ ด้าน การประมง ผมจำได้ มหาชัยโบราณเขาเรียกหัวรถ ถ้าจะมาซื้อกับข้าวกับปลาก็มาหัวรถ ผมมาพบท่านไม่เคยพก ความเป็นรัฐมนตรีมาเยี่ยมเยียน พกความเป็นพี่เป็นน้อง พกความเป็นคนบางขุนเทียน พกความรู้สึก ผมไม่เคยลืมมหาชัย ระลึกคิดถึงเสมอ รักผูกพันซึ่งกันและกัน ทุกอย่างเราทำดี แต่เราไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์ คือไปเรื่องยาเสพติดด้วยก็จะเน้นเรื่องนี้ด้วย